ประสบการณ์การไปคาเฟ่Pacamara Coffee Roasters สาขาสีลมเอชนั่นเอง ซึ่งในสาขานี้เนี่ย ได้มีการร่วมกับเกม Zenless Zone Zero นั่นเองอ่าตัวร้านค้าที่ร่วมรายการเนี่ยก็จะมีตังนี้ก๊อก แล้วก็สาขาที่เป็นธีมต่างๆ ก็จะมีดังนี้แก๊ก เซเฟกทำเอง และทีนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ เซต เซต A B C D นั่นเอง แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนเป็นชื่อไว้แต่เป็นแค่เครื่องดื่มกับบัตรเฉยๆ ซึ่งผมเองเนี่ยแน่นอนครับว่าเซต A ครับ งบหมดไม่มีตังค์ เศร้าอ่ะ ซึ่งเซต A จะประกอบไปด้วย Gift Card ซึ่งจะมีอยู่ สี่ แบบ Burnice Amby จูฟูฟูและท่านอาจารย์ยี่สวน ซึ่งข้างหลังเนี่ยมันจะมีตัวของรหัสให้ด้วยนั่นเอง อ่า คุณสามารถ คุณสามารถเอาโค้ดพวกนี้เนี่ยไปกรอกในตัวเกมได้เลยนั่นเอง ก็จะได้เป็นไอ้พื้นหลังแล้วก็รูปโปรไฟล์ขึ้นมานั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มที่จะมีอยู่ สอง แบบก็คือของ Bernice กับ Abby นั่นเองเนาะ ซึ่งตัวผมเองเลือกเป็นของ Bernice แล้วก็ Gift Card ก็เลือกเป็นของ Bernice เหมือนกัน น้ำของ Bernice เนี่ย อย่าคิดไม่ดีนะคุณผู้ชม มันเป็นน้ำเอ่อบิสกิตมอคค่านั่นเอง ซึ่งค่อนข้างแบบอู้โคตรอร่อย ส่วนอีกอันหนึ่งจะเป็นน้ำอะไรสักอย่างอะอยู่ผมขึ้นผ้าให้แป้ง เกลียดเสียงเอฟเฟกต์ว่ะ และสิ่งสุดท้ายในเซต A เนี่ยก็จะเป็นพวงกุญแจนั่นเอง ซึ่งจะมีอยู่ หก แบบ แต่แล้วแต่อีกแบบนึงจะเป็นตัว Secret นั่นเอง อ่า ตัวของ Collab อะไรพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในระยะเวลาตามข้างบนนี้เลยนั่นเองเนาะ ซึ่งผมบอกเลยว่าของหมดแล้วหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรีบจับจองให้ดีนะ ในในร้านเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเลยครับผมมัน คือมันมีที่นั่งไม่กี่ที่อะ แล้วคือผมก็ไปนั่งในร้านประมาณหลายชั่วโมงอยู่ไปทำงานทำปก และนี่คือ